เพิ่งเริ่มโชว์นะครับแต่มื้อนี้เกิดปรากฏการณ์แบบ เป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับคนหลายก็ทุกๆรอบที่ที่เคยมานะครับแล้วก็เป็นมือ on tour สำหรับรอบนี้เป็นเป็นเป็นขึ้นสุดท้ายนะครับเราเขาก็สิเดินทางกลับอีสานก็สิกลับมาใหม่บุละนะครับอีกหลายเดือนอยู่นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่สมุทรปราการครับ อำเภอบางพลีนะครับตลาดรวยทรัพย์ ปรากฏการณ์ใหม่สำหรับสถานที่หม่องนี้ปกติกับมาปีละสองเทือครับ คนก็บ่เคยหลายวันนี้เทือแต่รอบนี้คนหลายอีหลีครับ เมื่อคืนก็เยอะนะครับเมื่อคืนอยู่ที่ชลบุรีนะครับมีแอนอรดีพร้อมกันหลาย ช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งข้างๆเวทีเนาะซึ่งตอนนี้ก็ไลฟ์ในกลุ่ม อี พี เก้า อยู่ ไลฟ์ในกลุ่ม อี พี เก้า อยู่นะฮะ หมอลำใจเกินร้อยเต็มวงนะครับ ก่อนกลับอีสานมือนี้เขามาส่ง ถ่ายความมวลกันอยู่บางที่สมุทรปราการกับอันออนทั่วรอบที่สอง คนหลายวะ
ตัวความรักทุกแห่งใจพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับหน้าเวทีครับ ไปสนุกกันเลย พระเอกต้องสู่พ่อชอบพระเอกเอกบอลนะพี่น้อง
ครับผม คนหลายครับ นี่ครับพี่น้องมาไล่สดนะครับว่าตอนนี้เริ่มทำการแสดงแล้วนะครับที่สมุทรปราการนะครับประมาณช่วง สี่ทุ่มครึ่งนะครับห้าทุ่มประมาณนี้นะครับ มื้ออื่นอยู่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับมือฮืออยู่เชียงยืนแล้วก็วันที่สิบเก้ากลับมาที่ปอกุ้งเผานะครับมาทั้งวงนะครับ ขอบพระคุณนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในกลุ่ม อี พี เก้า นะครับวันนี้มีไลฟ์ฟรีผ่านโทรศัพท์นะครับ แอนอรดีอยู่อุบลนะครับตอนนี้สายซูมกำลังไลฟ์ไปแล้ว